คนที่มันรัฐประหารแอบอ้างสถาบันเพื่อมาเป็นเหตุผลในการรัฐประหารยึดอำนาจ แล้วเอารูปในหลวงมาวางข้างหลังแถลงข่าวยึดอำนาจใครซอกกร่อนบนทำลาย คน ที่ปากบอกคำก็จงรักภักดีสองคำก็จงรักภักดีแต่จงรักภักดีจนน้ำลายไหลเพื่อเอาตำแหน่งไปช่อฉนหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใครซอกกร่อนบนทำลาย บอกว่าก้าวไกลซอกกร่อนบ่อนทำลาย แล้วพรรคการเมืองที่เอาเรื่องความจงรักภักดีมาหาเสียงบอกว่าจงรักภักดีกว่าใครแล้วชี้หน้าว่าก้าวไกลไม่จงรักภักดีแล้วแพ้เลือกตั้งได้มาไม่กี่เสียงใครซอกกร่อนมนทำลาย